หลังจากที่เราได้เห็นภาพชินจังเคียงคู่กับเราไรเดอร์แหมงานนี้เราก็อยากจะรู้สิครับว่าการ์ตูนแนวตลกตลกขบขันอย่างชินจังเนี่ยไปเจอกับพวกชิน KAMENRIDER ได้ยังไงครับที่จริงไม่ใช่ครั้งแรกนะครับของชินจังที่ไป crossover กับพวกไรเดอร์ก่อนหน้านี้มันก็มีครับแหมเราอยากจะรู้เรื่องราวจริงๆครับว่าชินจังไปพบกับไรเดอร์ได้ยังไงไปรับชมกันในคลิปนี้เลยครับ ชินจังปะทะ KAMENRIDER เดนโอครับเมื่อตอนนั้นครับชินจังพี่แกตื่นสายครับต้องมากินอาหารเช้าแต่ว่าตอนนั้นพี่แกปวดขี้พอดีครับ <laughs> ทนไม่ไหวแล้วคราวนี้ชินจังก็ต้องเข้าห้องน้ำแล้วล่ะแต่ว่าพอเข้าห้องน้ำเนี่ยชินจังกลับไปปรากฏตัวอยู่ในรถไฟเดนไลเนอร์ในเรื่อง KAMENRIDER เดนโอนั่นเองครับอะไรกันเนี่ยและชินจังพี่แกก็ป่วนไปทั่วเลยครับสร้างแต่ปัญหาซึ่งที่จริงชินจังก็มีอิมาจินเหมือนกันนะเนี่ยตัดภาพไปทางฝั่งของแม่ของชินจังครับที่เคาะประตูห้องน้ำเพราะว่าตอนนั้นมันสายแล้วนะลูกรถมารอแล้วแต่ว่าข้างหลังมิสเอนั้นกลับมีการปรากฏตัวของอิมาจินที่ชั่วร้ายบอกความปรารถนาของแกมาซะตัดภาพไปที่รถไฟเดนไลเนอร์ครับจะพาชินจังกลับบ้านซึ่งเรียวทาโร่ก็ต้องแปลงร่างแต่ว่าชินจังกลับไปกอดเรียวทาโร่พอดีครับแหมงานนี้กลายเป็น KAMENRIDER ชินโอ งานนี้กลับบ้านกันเถอะครับแต่ว่าก็เจอกับ big surprise ครับเพราะว่าอิมาจินที่ชั่วร้ายมันรังควานแม่ของตัวเองอยู่สู้มัน แต่ว่ามันร้ายกาจเหลือเกินครับชินจังงานนี้ต้องใช้พลังขี้มูก <laughs> ว่าอะไรกันเนี่ยเหนียวหนึบหนับไปหมดเลยเราต้องเข้าไปในตัวของแม่เจ้าชินจังมันใครจะไม่ยอมตายล่ะเอาละ ถ้าไม่ตายของฉันพระทู เรียบร้อยครับสามารถกำจัดอิมาจินที่ชั่วร้ายได้สำเร็จหลังจากนั้นครับก็พาชินจังกลับบ้านได้สักทีแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ารถโรงเรียนมันไปแล้วงานนี้ owner ผู้จัดการรถไฟก็ช่วยพาไปส่งในอดีตครับโดยการขึ้นรถไฟเดลเนอร์ในตอนที่รถบัสโรงเรียนยังมาไม่ถึงครับแหมงานนี้ก็ไปโรงเรียนทันสักทีนะครับชินจังปะทะ KAMENRIDER โฟเซ่ฮิมาอุริน้องสาวคนเล็กของชินจังถูกลักพาตัวไปครับชินจังต้องขอความช่วยเหลือจาก KAMENRIDER โฟเซ่เพื่อนสุดที่รักแหมเพื่อช่วยเพื่อนแบบนี้เกนทาโร่ต้องแปลงร่างไปช่วยซะแล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นการ์ตูนวะเนี่ย แล้วชินจังก็มอบสวิตช์ให้ครับแหมงานนี้ได้เทมเสริมด้วยกลายเป็นว่าชินจังนั้นเป็นไอพ่นติดหลัง KAMENRIDER โฟเซ่งานนี้ต้องไปช่วยฮิมาอุริให้ได้เลยอ้าวกำแพงที่มองไม่เห็น แต่ว่าก็ช่วยมาได้แล้วนะครับในที่สุดพวกเราก็ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะ อ้าวชินจังไปเล่นเพื่อนฉันซะแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นตอนสั้นๆ แถมใน 1 ตอนมีทั้งหมด 4 part อะไรกันเนี่ย ขนาด 1 ตอนสั้นแล้วนะ อย่างเช่นตอนที่ 1 แปลงร่างเป็นอนิเมะ ตอนที่ 2 Combination Attack ตอนที่ 3 มาช่วยฮิมาวริกันเถอะ ตอนที่ 4 แค่เพื่อนคงไม่พอหรอก ที่จริงไอสวิตช์แปลงร่างของชินจังเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่ง item ที่เป็นของ rare กันเลยทีเดียวครับ ชินจังประทะชินคาเมนไรเดอร์ครับ งานนี้พวกกอนช็อกเกอร์มันได้แฝงตัวเข้ามาในรถบัสครับก่อนจะไปรับนักเรียน แล้วมันได้ดัดแปลงคุณครูใหญ่หรือหัวหน้าแก๊งและคุณครูมัตสึสกะ ให้กลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงครับข่าวนี้หน้าที่ของมันคือการจับเด็กๆมาเป็นตัวประกัน <laughs> แต่ว่าตอนนั้นชินจังเข้าไปสายครับรถมันเลยไปแล้ว <laughs> งานนี้มิเซก็ต้องพาชินจังขึ้นรถให้ได้ครับ และก็ทำสำเร็จด้วย <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าก็เจอกับ big surprise ครับ <laughs> เอาละขอต้อนรับขอต้อนรับ เอาละถึงเวลาพวกเราเฉิดฉายบ้างละ จากนั้นครับสตูที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็คือคาวอังเคิลแมนนั่นเองครับที่มา <laughs> เฮ้ยมึงมาเร็วจังเลยวะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแย่แล้วพวก kamenrider มันมาแล้ว งานนี้เราต้องทำยังไงดีเนี่ย แถมเจ้ารูริโกะคนทรยศก็โผล่มาด้วย งานนี้มันแปลงร่างได้ด้วยเหรอเนี่ยไอ้หนูนี่มันแปลงร่างได้ด้วย แถมมันยังเสกหน้ากากเอชั่นมาได้ด้วยงานนี้พวกตัวร้ายจะไม่เหลือขี้อะไรครับโดนไรเดอร์คิกคนละทีสองทีตาย ไปเกิดใหม่ซะ งานนี้ทุกคนก็ได้ล่ำลากับพวก kamenrider และก็สู้ต่อไปนะครับ kamenrider ซึ่งแน่นอนว่าชินจังนั้นไม่ได้ crossover กับไรเดอร์เท่านั้นครับ SENTAI พี่แกก็เอาครับแม่ก็อยู่ค่ายเดียวกันครับ อะไรมันก็ต้องช่วยๆกันหน่อยสิครับ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เรานำมาวิเคราะห์กันแบบคร่าวๆ แบบไม่เจาะลึกอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และวันนี้เรามีเสื้อหนังแมว กับหนังหมี 300 บาทและ 400 บาทรวมส่งฟรีกันไปครับ ต้องรีบซื้อกันหน่อยแล้วนะครับ ช้าอดอดได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ มีแฟนอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ มีแฟนเพจและมี TikTok ด้วยนะครับ อย่าลืมตามไปกดไลค์กันเยอะๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ย มีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ย ไปฉีดวัคซีนที่ทำให้กลายเป็น หนังหมา โอ๊ย